สวัสดีครับ ผมโน่จาก Zoomcamera ครับ ผมอยู่กับเจ้า O-MD E-M1X อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดอีกหนึ่ง Feature เด็ดของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือ Handheld Hi-Res Shot นั่นเองครับผม หลาย ๆ คนที่ใช้ Olympus นะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับโหมด High Res Shot ของ Olympus อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโหมดถ่ายภาพคุณภาพสูง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีในกล้องหลาย ๆ รุ่นของ Olympus นะครับ หลักการของ High Res Shot ก็คือว่ากล้องเนี่ยจะถ่ายภาพ แปด ภาพนะครับ โดยการขยับเซ็นเซอร์นะครับ ทีละนิด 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 เพื่อที่จะเอามารวมกัน และก็ทำให้ได้ภาพที่เป็นภาพขนาดใหญ่ประมาณ ห้าสิบ ล้านนะครับ ซึ่งบางรุ่นเนี่ยก็ถ้าเป็นไฟล์ RAW ก็จะได้ แปดสิบ ล้านนะครับ อย่างเช่น อี เอ็ม วัน Mark ทู ตัวเก่านะครับ ก็จะได้ แปดสิบ ล้านถ้าเป็นไฟล์ RAW แต่ว่า JPEG เนี่ยก็จะได้ ห้าสิบ ล้าน ข้อจำกัดของ High Res แบบเก่าก็คือว่าจำเป็นจะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับ ตัว E M วัน X ตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งกล้องแล้วครับ เขามีในส่วนของ Handheld High Res Shot เพิ่มเข้ามานะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะใช้มือของคุณเองนะครับในการถ่ายภาพ High Res Shot ได้เลย ซึ่งการทดสอบผมไปทดสอบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ High Res Shot แบบเก่านะครับ ก็คือว่าจำเป็นจะต้องใช้ขาตั้งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขามี Handheld High Res คือเราสามารถที่จะใช้มือเราเนี่ยถือเพื่อที่จะถ่าย High Res Shot ได้เลยนะครับ แต่ว่าจาก แปด ช็อตเนี่ยเขาจะเป็น สิบหก ช็อตเพื่อเอามาประมวลผลแล้วก็รวมรวมกันเพื่อไม่ให้เกิดภาพสั่นไหว หรือว่ามีอะไรที่มันเขยื้อนนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะเอามารวมกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นช็อตเขาจะเยอะกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับว่ามันได้จริงๆไหมโอเคครับ ผมพยายามเลือกมุมที่มันมีต้นไม้ด้วย เพื่อที่อยากจะทราบว่าส่วนที่ต้นไม้ที่มันมีการขยับ แล้วมันช่วยได้แค่ไหนหรือว่ามันเนียนแค่ไหนนั่นเองนะครับ อันนี้คือตั้งใจทดสอบแบบนี้เลยนะครับ แขนผมจะพยายามที่จะไม่ให้โดน ตั้งอย่างนี้นะครับ ก็คือจะยกไว้นะครับ เพื่อใช้แรงของแขนผมเองเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด High Res Shot นะครับ กดเมนูนะครับ เลือกเมนูกล้องสองนะครับ แล้วก็ High Res Shot นะครับ กดขวาหนึ่งทีนะครับ เราก็จะจะสังเกตเห็นว่ามันปิดอยู่ เราก็เข้ามาเปิดนะครับ โดยที่เขาสามารถที่จะเลือก เวลา delay ได้นะครับ ว่าเรากดชัตเตอร์แล้วเนี่ยให้มันเริ่มหลังจากที่เรากดชัตเตอร์ไปเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกระหว่าง Handheld กับ Tripod กดไปอีกทีหนึ่งโอเค ตอนนี้นะครับพอเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ข้างๆนะครับกระพริบกระพริบกระพริบหมายความว่าตอนนี้พร้อมที่จะ High Res Shot แล้วนะครับโอเค ถ่ายแล้วนะหนึ่งสองสาม โอเค เรียบร้อยไวมากนี่ทีนี้เราจะมาซูมดูนะครับ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะท็อป ใช้ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ โอ
ต้นไม้กริบเลยนะขนาดไม่โดน
้ ต้นไม้นี่คลิปเลยอ่ะเฮ้ยฉลาดมากเลยนะ ในส่วนของ High Res Shot นะครับ ผมพูดรวมๆเลยแล้วกันนะครับว่าทั้งในส่วนที่เป็น Handheld High Res Shot และก็ในส่วนที่เป็น High Res Shot แบบที่ใช้ขาตั้งนะครับ ข้อดีของ High Res Shot ก็คือว่านอกจากที่คุณจะได้ไฟล์ภาพที่มีความละเอียดที่มากขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบ กว่าล้านเนี่ยเป็น ห้าสิบ ล้านหรือ แปดสิบ ล้านก็ตามนะครับ นอกจากคุณจะได้ความละเอียดภาพที่มากขึ้นแล้วนะครับ คุณยังได้ Dynamic Range ที่ดีขึ้น หรือแม้แต่ในส่วนของ Noise เนี่ยก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับกล้องที่เป็น Full Frame ได้สบายๆนะครับ พอตัว E M วัน X ตัวนี้นะครับมี Handheld High Res Shot นะครับมันก็สามารถที่จะทำให้การถ่าย High Res Shot มันง่ายขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพกขาตั้งอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ได้คุณภาพภาพที่สูงมากขึ้นนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับสายถ่ายวิวโดยเฉพาะเลย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบมาก ๆ ในตัว E M วัน X ตัวนี้ครับผมสำหรับใครที่อยากจะจับตัวจริงของเจ้าตัวนี้นะครับ E M วัน X นะครับสามารถเข้าไปจับได้นะครับของ Zoomcamera เนี่ยมีวางอยู่ที่หน้าร้าน สอง ที่นะครับที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับแล้วก็เมกะบางนานะครับสามารถเข้าไปจับตัวจริงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ